งาเขียว สวัสดีเจ้า อยู่กับไพฮักบ้านนาเจ้า เข้าป่าหาเห็ดจื้อเก่าเจ้า ไป ลุ้นตวยกั๋นว่ารอบนี้จะหมานหรือบ่หมานนะเจ้า นี่ ตอนนี้เจอแล้วเจ้าเนี่ย อยู่ทางเข้าเลย อยู่ระหว่างทางเลยเจ้า เห็ดระโงกเจ้า เป๋นระโงกเหลือง เห็ดไข่เหลืองเนาะ หน้าแร่เจ้า เหลืองจี๋ เป๋นดินทรายนะเจ้า ป่าทางนี้ โอ้ย เปื่อยขา โอ้ เป๋นจุ่มเลยนะ โอ้ย เฒ่า เฒ่า ดอกนี้ได้ ไม่เผ็ดเลย โดนแมงกัดกะฮึ ดอกดีอยู่เจ้า จะโดนแมงกัด ขา ดอกหักหมด โอ้ย สวยสวย เห็ดตะไคร้นะเจ้า เห็ดตะไคร้ เห็ดดาน และเห็ดลมนี่แหละ ฝนมันไม่ตก แห้งหมดเห็ด ดอกสวย ดอกนี้ สวยเลย เห็นแล้วแหละ ดอกหนาและก็ใหญ่ เป๋นราก่อ เป๋นราฝั่งนี้ เพ่งตัดออกนะเจ้า เสียดายมัน เปื่อย ดอกนึง ขาเปื่อย ขาเปื่อยเนาะ ลองดูเจ้า เนาะ น่ะ เลย ขาเนาะ ได้ก่อ ดอกนี้แหละ อุ้ย ดอกหวาน ดอกก่ำลังสวยเลยเจ้า วิ่งไปได้ เห็ดข่าก็เห็ดนั่นแหละ หน้าแร่หนาเนี่ย ดอกใหญ่ สามสี่เลย ดอกเนาะ กำลังพอดี หมู่เดียวกันนะเจ้า โอ้ เดี๋ยว เหมือนเจอเห็ดอยู่ข้างล่างเจ้าพี่น้อง เนี่ย
ว่าจะลงจะได้นี่
พูด นั่นมันเหมือนเห็ดตะไคร้เลย ข้างบนนั้นก็จะเหมือนจะใจ
โอ้ยเต๊ะใส่เห็ด
เจ๊ล่ะ โอ้ยตีนเตะ ทางลง ดอกนะ เห็ดกอเขียวเจ้าอันนี้ ดอกงามเนี่ยกำลังสวยเลย ข้างในนั้นได้ก็ได้เปื่อย รวมไม่ใส่ก็เห็ดตะไคร้ อยู่ในห้วยแต่ ตะไคร้นะอันนั้นด้านนะเจ้า หอมมากเลย ดอก ได้ก็
เห็นอย่างนะ
เปื่อยได้ดอกนี้ได้
บนมันแล้วบนมัน
แค่นี้ได้ก็ ได้ ขาเปื่อยเดี๋ยวดอกได้อยู่เจ้า เห็ดอะไรนี่ ขาหน่อยไปเห็ดฐานหน่อย ไปนี่เห็ดด้าน ตะไคร้ งามมาก อ่อน กำลังจูมเลยเจ้า เห็ดดาน หอมมาก
ท่านใดก็รอกันหน่อย
กันน้อยแต่นะเนาะ เครื่อง จุ่มนี่ จุ่มนี่เนาะ หน้าเขียว ขนาดดอกกำลังพอดีเลยเจ้า เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวไปปั้นสักหน่อยข้างบนมา หน้าผาชั้น เริ่มมาเล่นไป ว่าหัน ด้านก่อนน่ะ ได้ก่อน เห็ดตะไคร้ ยังให้ตกมาจะอีก ตกมันปล่อย
ตกไปนี่คือ
เออ
<laughs> จบ
ไม่ได้กินไม่ดังนะเฮ็ดอย่างนั้น
น่าจะเป็นเฮ็ดหน้าแร่
ดอกนี้จีเนาะ นี่ดอก ดอกใหญ่ เห็ดนั่นแหละ เห็ดข่า สามดอกเลยเจ้า ดอกนี้ กำลังจีเลย วางได้กันนะ ดอกที่สามเลยเจ้า โอ้ ตัวนี้เป็นราเจ้า พอเถอะ นั่นเลยเจ้า สองดอกอยู่ข้างในนี่ครับ หลายดอก นั่นเลย เห็ดหน้าอ่อน เอาขา ดอกกำลังงาม นี่ นี่ครับ เห็ดตะไคร้เนาะ ใกล้กัน โอ้ ดอกเนี่ย เห็ดหาด หาดแดง ทันเนาะ อยู่ข้างในแม่นเจ้า เห็นเจ้า ตอนนี้เพิ่นเลาะข้างหน้าผานะเจ้า ข้างห้วย บางจุดเพิ่นก็ตัดขา บางจุดก็บ่ตัดขานะเจ้า กอเขียว ตะกี้บ่เอาตะกร้าไปเนาะ มันช่องมันแคบ มาได้มีดอกนึง นี่ อันนี้เป็นห้องเห็ดนางปลาดุกเจ้า กำ ผิวมันเหมือนเห็ด ผิวมันเหมือนนางปลาดุก เกือบไปละ วันพุธนี้ก็บ่ได้ละ เป็นนึ่งได้อยู่เจ้า อากาศมันแห้ง นี่ มีดอกนี่ โอ้ ตัวนี้ ไหว ได้ก่อ บ่ไหว บ่ได้สักดอกละ มันไปหมดแล้วเจ้า เห็ดนาแลนะเจ้าเนาะ อากาศเริ่มแห้งนะ สีเห็ดเริ่มจางละ ตรงนี้เห็ดอย่างนี้ เห็ดนางปลาดุก โอ้ ดอกงาม ดอกนี้บาน โอ้ย เฒ่า โอ้ย ขาเปื่อยหน่อย ดอกได้อยู่ ดอกแฝด ใกล้กันเกะ กำลังตูม เห็ดนางปลาดุก ดอกพี่น้องเลย สวยๆจีบก็มีเจ้า ใกล้กัน ไปแยกกันหากับน้องนะเจ้าน้องบ่าวได้ก่อน นี่ ได้อยู่นะเห็ดนั่นแหละดอกงามอยู่เจ้า ก่อนเมื่อบ้านนะเจ้าเดี๋ยวเรามาดูผลงานของเพลงวันนี้นะเจ้านี่ หารอบบ่ายเนาะหามาหาตอนบ่ายเนาะบ่ายแก่เกือบแรงนะตอนนี้เริ่มแรงละเห็ดก็เต็มตะกร้า อยู่นะเจ้าเนาะเห็ดส่วนมากก็คือเห็ดเครื่องเห็ดดินนะเจ้าแพงว่าดอกงามนะเจ้าเนาะช่วงบ่ายเนี่ย นี่ ถือว่าดอกงามเนาะเห็ดแห้งๆบ่ได้เปียะนะเจ้าบ่อมน้ำนะเจ้าสำหรับคลิปนี้นะเจ้าแพงก็คงต้องขอฝากคลิปไปเพียงแต่อีเจ้าขอบคุณที่รับชมแพงมาถึงท้ายคลิปนะเจ้าสำหรับวันพรุ่งนี้เนาะพาหาอยู่หากินอะไรก็ฝากด้วยติดตามรับชมตัวนะเจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
เราบ่าวท่าบ้านมันกำลังจะมาเจ้าใจก่อนนะ มันจะได้ก่อน เข้าไปข้างใน มาเจ้าอยู่ อยู่ตรงแพง
พอได้